ไมล์แค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน โลครับ คุณผู้ชมใครหา Vios ไมล์น้อยๆ ไว้ใช้งานนะครับ คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับ ประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะฮะ ผมตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ มี คิว ซี Part ให้ดูนะครับ มีประวัติศูนย์ให้ดูรถเดิมๆทั้งคันนะครับ เดี๋ยวพี่ๆได้ดูคลิปนี้จะเข้าใจนะฮะ ผมพาไล่ให้ดูเหมือนเดิมครับ ตั้งแต่น็อตฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีขยับเลยนะครับ ประตูเม็ดอาร์ครบทุกเม็ด รายละเอียดอยู่ในคลิปนี้นะครับ ถ้าเราสนใจ Vios อยู่สักคันไว้ใช้งาน อยากได้รถสวยๆ รถเดิมๆ ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งซื้อไปอีกสิบปี ยี่สิบ ปีใช้อย่างสบายใจ ไม่ต้องไปซ่อมนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบ ได้รถใช้แน่นอน ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสอง ทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมฮะ บิว Vios มือสอง พบกันกับผม บิวเพชรอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้พามาดูรถอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เรียกว่าก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคาเลยในเรื่องของความทนทานนะครับ ในเรื่องของราคาหรือว่าเรทผ่อนนะ ด้วยความเป็นแบรนด์ Toyota นะครับ คันนี้นะฮะเรากำลังอยู่กับ Toyota รุ่นรองท็อปนะครับ เป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไม่ใช่เป็นปี สิบเก้า นะ รถรุ่น Vios รุ่น Mid นะฮะเขาจะเริ่มผลิตที่ปี สิบเก้า นะครับ แต่คันนี้เป็นตัวผลิตปี ยี่สิบ เลยนะครับ ก็ได้ถือว่าออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ครบทุกอย่างในเรื่องของการขับขี่สมรรถนะความพร้อมของตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ว่าน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปดูกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับสำหรับ Vios บิว Vios มือสองนะครับ อ่ะ คันนี้แจ้งราคาแจ้งเรทผ่อนกันไปก่อนเลยนะครับ เรทผ่อนที่ผมแจ้งไปนะฮะจะเป็นเรทผ่อนที่ เจ็ด ปีก่อนนะครับเบื้องต้นนะฮะแต่ถ้าเกิดพี่ๆสนใจที่จะผ่อน สี่ ปี ห้า ปี หก ปีอ่ะเรามาแจ้งกันอีกทีหนึ่งได้ เรามาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ คันนี้ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี ยี่สิบ ครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน โลนะฮะถือว่าไมล์ไม่เยอะนะครับ รถ ห้า ปี เฉลี่ยการใช้งานเนี่ยปีหนึ่งไม่ถึง สองหมื่น โลเลยนะครับ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อย บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่างจังหวัดออกได้ครับ มีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับ ฝากเซ็นถึงหน้าบ้านเลยหรือว่าที่ทำงานเลย ต่างจังหวัดก็ดูในคลิปนี้นะครับ ดูให้ละเอียดนะฮะ ผมถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเหมือนพี่มาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ รับรองได้ว่าครบทุกรายละเอียดแน่นอน เห็นรถชัดเจนแน่นอนนะครับ ที่สำคัญครับ ดูคลิปผมนะฮะ โทรมาหาผมนะครับ อ่ะ ก็แอดไลน์ส่งรายละเอียดมาได้เลยนะ ดูคลิปนี้มาสนใจคันนี้อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้อย่างดีเลย เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้นะครับ อ่ะ เริ่มต้นที่ด้านหน้าตัวรถนะครับสำหรับตัว Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid จะได้เป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟหน้าเนี่ยอ่ามันจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ด้านบนจะเป็น daytime อ่าเขาเรียกว่าไฟหรี่นะครับทำหน้าที่เป็นไฟหรี่เป็น line guiding นะครับ ส่วน daytime running light ตัวจริงนะฮะ จะอยู่ด้านด้านในกันชนนะครับ เป็น แอล อี ดี ด้านข้างตรงนี้ สี่ เม็ดนะครับ พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงาน นะครับก็ถือว่าคุ้มเลยนะได้มาในเรื่องของชุดไฟหน้าต่างๆเนี่ยคุ้มเลยนะครับคันนี้มีตัวฟิล์มหน้าที่ผมจะต้องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับฟิล์มหน้ามันลอกเนาะตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ ก็เปลี่ยนให้ใหม่ไม่ยากไรนะแค่ฟิล์มนานๆนะครับผิวพรรณรอบคันสวยงามครับไฟนงไฟหน้าเหลี่ยมสันฝากระโปรงคมชัดนะครับเอาภายนอกกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะไล่ประตูข้างไล่อะไรให้ดูทีละจุดทีละจุดนะครับดูไปทีละขั้นตอนเลยนะครับล้อแม็กครับเดิมโรงงานนะฮะ เป็นอลลอยปัดเงาดิสเบรกทั้งสี่ล้อแล้วสำหรับตัว Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับดิสเบรกสี่ล้อระบบความปลอดภัยเป็นเบรก เอ บี เอส เสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับมีให้ครบถ้วนหมดเลยก็ถือว่าคุ้มเลยยางได้มาเป็นกู๊ดเยียร์เดี๋ยวผมดูปียางให้ นะยางกู๊ดเยียร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับได้ยางใหม่ นะครับก็ตีว่าก็ไม่ถึงกับใหม่มากเนาะแต่เป็นปี ยี่สิบสี่ เนี่ยพี่ใช้ไปเถอะปีนี้ปี ยี่สิบห้า ยางเนี่ยมันสัปดาห์ที่ ยี่สิบสามนะยางกลางปี ยี่สิบสี่ ก็ยางไม่ถึงปีเลยง่ายๆนะครับดูดอกยางร่องยางครับเหลือเต็มๆแน่นๆแบบนี้นะครับเพิ่มเติมคือมีฝุ่นนิดๆหน่อยๆนะเพราะยางรถเนาะมันก็ต้องอยู่คู่กับฝุ่นเป็นเรื่องปกตินะครับตรงนี้เข้าใจกันนะครับ เบ้าโช้คซุ้มล้อฮะ เดิมๆครับตัวเบ้าโช้คฮะมี mark สีโรงงานครับสีขาวๆตรงนี้เนาะเป็น mark สีโรงงานนะครับซุ้มล้อตะเข็บเดิมๆเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยงามอ่ะนะซื้อขายกับผมเนี่ยซื้อขายกันอย่างสบายใจนะครับรถที่ผมเอาที่กล้าเข้ามาถ่ายให้ดูนะครับผมคัดมาเรียบร้อยแล้วเป็นรถเกรด A นะครับตรงนี้ผมตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับการันตีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำให้กับสีกอไม้หรือเปลี่ยนเครื่องเงี้ยนะครับหายห่วงได้เลยมีมีในเรื่องของตัวที่เขาเรียกว่า inspector นะครับบริษัทที่ตรวจรถเนี่ยมาตรวจให้เองมาตรฐานสากลเขาก็จะออกใบ cer ตัวรถให้นะครับพร้อมกับประวัติศูนย์นะครับมีให้เช็คตรวจสอบได้หมดเลยนะครับซื้อขายกันอย่างสบายใจครับอ่ะไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน โลนะสวยงามมากกระจกบานหน้าครับโตโยต้าเดิมแท้ของเดิมครับ acoustic glass ครับนิรภัยซับเสียงสองชั้นกระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวครับกระจกเดิมทุกบานครับ ดูง่ายๆ นะครับกระจกเดิมทุกบานไล่ไปเลยรายละเอียดนี่เดิมๆหมดเลย เดิมๆหมดเลยนะครับดูโครงสร้างภายในกันนิดนึง นะภายในของ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ภายในเขาจะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสีดำตัดกับสี rose gold นะดูที่แผงแผงประตูนะเป็นสีดำสี rose gold ตัดกันสวยๆครับแอร์แบ็กมีให้คู่หน้าเบาะเป็นหนังเรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่ต้องไปทำเป็นจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังอะไรนะนี่ คิว ซี Part นะครับรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับเพิ่งเข้าศูนย์มาตอนไมล์ แปดหมื่น โลนะก็ตอนนี้ปัจจุบันไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับก็เข้าศูนย์มาไม่นานเท่าไหร่นะครับรถก็ประวัติศูนย์หมดเลยทุกอย่างจอกลางทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมข้ามไปฝั่งนู้นอีกทีนึงพร้อมกับสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วก็ท้ายคลิปผมจะพาไปดูหน้าห้องเครื่องนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ต่างๆนะความพร้อมการใช้งานของตัวรถนะครับคันนี้ ก่อนออกนะเดี๋ยวผมปรับสภาพให้อีกรอบนึงก็คือล้างขัดสีฉวีวรรณนะครับดูดฟงดูดฝุ่นฆ่าเชื้อให้หมดทุกอย่างนะครับมีบริการฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะตรงนี้ก็สบายใจได้นะครับนี่หัวน็อตเสาบีครับเดิมๆไม่มีรอยขยับอะไร น็อตเสาบีเดิมๆนะครับแผ่นเพจครับด้านมาด้านล่างเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกนะครับแผ่นเพจสำคัญมากนะในการดูรถนะหัวน็อตสำคัญนะครับนี่น็อตประตูน็อตเสาบีไม่มีขยับนะครับโครงสร้างของตัวรถครับแพนออกมานิดนึงนี่ แกะขึ้นมาให้ดู ตะเข็บเม็ดอาร์คเห็นไหมครับนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับกลมๆคมๆทุกเม็ดนี่ถึงเม็ดแรก อ่านี่เดิมๆหมดเลยนะสวยๆ นะครับไล่ให้ดู งามคุณผู้ชมครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับได้รถปียี่สิบไปใช้นะฮะเลขไมล์ก็ไม่เยอะด้วย แปดหมื่นเจ็ดพัน โลเองนะครับเรียกว่าสมเหตุสมผลนะครับและผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยเริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อย บาทเองนะครับก็ถือว่าเป็นผ่อนเป็น rate ผ่อนที่ไม่แรงด้วยที่สำคัญคือเราไม่ต้องใช้เงินดาวน์เราไม่ต้องใช้เงินสักบาทในการออกรถได้นะครับตรงนี้ใครอยาก save ค่าใช้จ่ายไว้นะตรงนี้ประตูเปิดไว้แล้วเนาะ ใครอยาก save ค่าใช้จ่ายไว้เนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ในการออกรถสามารถทำได้นะครับแบบฟรีดาวน์เลยไม่ไม่ใช้สักบาทเลยในการออกรถผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพันสี่ร้อย บาทนะครับต่างจังหวัดก็ออกรถได้อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับผมมีบริการฝากเซ็นไปจนถึงหน้าบ้านเลยนะตรงนี้สบายใจได้นะครับไม่ต้องเดินทางมาเพียงแค่ว่าพี่ดูคลิปเนี่ยมันเคลียร์ไหมถ้ามันเคลียร์จบไม่มีปัญหาถ้าตรงไหนไม่เคลียร์ทักเข้ามาหาผมในไลน์ส่วนตัวก็ได้หรือว่าเบอร์โทรหน้าคลิปครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ครับยินดีให้บริการนะครับเนี่ยโครงสร้างเดิมๆหมดเลยนะครับสงสัยตรงไหนจุดไหนตรงไหนไม่ชัดนะครับติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแบบส่วนตัวเลยคุณบิวผมอยากดู ไอ้ตรงนี้ชัดๆหน่อยตรงนี้ดูไม่ชัดเดี๋ยวผมถ่ายใหม่ให้ดูละเอียดหรือว่าวิดีโอคอลคุยกันส่วนตัวเลยนะครับไม่ยากนะครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการนะครับรอยคีบระบบโรงงานครับรถทุกคันต้องมีนะครับจำพวก Vios เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นรอยคีบที่ผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปอยู่แล้วเนาะ ตัวถังรถนะครับตัว robot เนี่ยเขาจะคีบตัวถังรถไปจุ่มสีพอปล่อยปุ๊บมันจะทิ้งรอยนี้ไว้นะครับต้องมีแบบนี้อันนี้คือเดิมๆถ้าไม่มีรถพ่นสีทำสีมาแน่นอนนะครับดูรถง่ายๆนะครับไม่ยากนะนี่โครงสร้าง ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับด้านบน นี่ ด้านบนคมๆกลมๆชัดๆแบบนี้ อ่าลากยาวมาเลยจนถึงเม็ดสุดท้ายนะครับชัดๆอ่ะดูเสร็จแล้วเก็บนะครับอ่ะผมก็จะดูแลให้อย่างดีครับสำหรับลูกค้าของผมเนาะปล่อยมาไม่ได้ไม่ได้ขายมาแค่สิบคันยี่สิบคันนะครับสำหรับ Vios นะขายมาไม่ต่ำกว่าพันคันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมชำนาญในเรื่องของ Toyota Vios นะครับดูยังไงรถดูยังไงนะครับ คันนี้โอเคไหมนะครับผมถึงกล้าถ่ายให้ดูอย่างเงี้ยนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยที่สำคัญนะทะเบียนสวยด้วยเผื่อใครถูกโฉลกนะครับหนึ่งหกหกศูนย์นะครับด้านหลังครับไฟท้ายครับ แอล อี ดี นะครับโลโก้ Vios โลโก้ Toyota ครบถ้วนมีกล้องถอยให้นี่มีกล้องถอยให้นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วสองจุดนะครับไอ้ตุ่มเนี้ยนะฮะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับเดิมๆเนี่ยโรงงานไม่มีให้นะสำหรับตัว Mid นะครับที่เป็นเซ็นเซอร์อันนี้คือทางหน่วยงานเดิมเนี่ยเขาติดมาให้นะครับเราก็เป็นเป็นในเรื่องของกำไรแล้วแหละตรงนี้นะฮะอ่ะมาดูโครงสร้างด้านหลังต่อ นะครับกุญแจไขขึ้นมากึ๊บ ดูฝาท้ายครับหัวน็อตครับฝาท้ายเดิมๆฮะไม่มีรอยขยับ เนี่ยฝาท้ายเดิมๆซีลครับเล็บจิกเข้าครับ อ่าสีเดิมๆครับธรรมดา รูเหล็กนะ คมๆหมดนี้สวยๆนะครับแผงทั้งหลายเดิมๆหมดเลยคุณผู้ชมครับน่าใช้งานมากนะครับใครที่หา Vios ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับรุ่น Mid เนี่ยถือว่าเป็น generation สุดท้ายของ Toyota Vios แล้วและรุ่น Mid เนี่ยต้องต้องบอกว่าเป็นเป็นรถที่ยอดขายดีที่สุดนะครับเป็นรถรุ่นรองท็อปนะครับรองท็อปเนี่ยยอดขายดีกว่าตัวท็อปนะเพราะว่าตัวท็อปเนี่ยแพงนะครับแพงมากนะถ้าเป็นป้ายแดงตัวท็อป เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้มันจะอยู่ประมาณสัก หกแสน กว่าๆนะครับอ่าประมาณนี้ สวยงามคุณผู้ชมครับโครงสร้างเดิมๆด้านหลังขออนุญาต นะครับเครื่องมือไม่แรงยางอะไหล่นะครับมีครบถ้วนหมดเลยนะครับดูด้านหลังครับดูยังไงเดิมไม่เดิมเปิดแผ่นนี้ขึ้นมาฮะเห็นไหมครับซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ครับแผ่นแดมครับอยู่ครบถ้วนครับนี่ ลากยาวไปเลยนะครับซีลทำมะพร้าวขาวเปลือกไข่แผ่นเหล็กเนี้ยนะฮะเขาเรียกว่าแผ่นแดมนะครับอยู่ครบถ้วนครับนี่ซีลนะครับแผงตั้งท้ายครับเดิมๆครับ ถ้าไม่เดิมฮะมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเนี่ยซีลทำมะพร้าวพวกนี้ใช่ไหมสีขาวเนี่ยถ้ามันเป็นสีนี้เมื่อไหร่นะครับแสดงว่ามันพ่นสีมานะครับและเพราะอะไรนะฮะแสดงว่ามีจิ้มท้ายมาแน่นอนแบบนั้นนะครับจะซื้ออยู่หรือไม่ซื้อก็ตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับนี่อันนี้เดิมๆครับ นี่โครงสร้างรถทั้งหลาย ซีลเดิมๆนะครับซื้อขายกันอย่างสบายใจครับได้รถดีๆคุณภาพดีๆราคาโอเคนะฮะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย บาทนะครับใครสนใจรีบติดต่อมานะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับประตูฝั่งขวาครับเหลี่ยมสันต่างๆครับคมชัดไม่มีพยงไม่มีเพเยอนะครับสวยงามมากสำหรับตัว Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับคันนี้นี่เดิมๆซีล นะครับรอยคีบ robot เม็ดอาร์ค เดิมๆครับสวยงาม นะคุณผู้ชม สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้ Vios รุ่น Mid ปี ยี่สิบ ไปใช้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพันสี่ร้อย บาทนะครับข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับเอา rate ดอกเบี้ยถูกๆไปใช้ได้ด้วยนะครับ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดนะครับกลุ่มอื่นได้ไหมกลุ่มอื่นก็ได้นะครับกลุ่มอื่นเนี่ยเรามาคุยกันในเรื่องของเครดิตนะครับมีเครดิตไหมเคยผ่อนอะไรมาไหมประกอบอาชีพอะไรนะฮะเรามาคุยกันหลังไมค์กันอีกทีนึงนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับที่ไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกันนะครับก็ add ไลน์มาได้นะนะประตูด้านหน้านะครับมาชมกัน นี่กระจกเดิมแท้ทุกบาน โครงสร้าง ดูรถกับผมดูกันให้ละเอียดนะอาจจะนานนิดนึงนะครับแต่พี่เห็นรถชัดนะครับใครที่หารถไว้ใช้อยู่เนี่ยผมเชื่อว่าต้องการจะดูละเอียดละเอียดแบบนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าความสบายใจครับรถไม่รถนะครับบอกเลยนะฮะว่าทุกคันนะครับไม่สามารถดูจากภายนอกได้นะครับโอ้คันนี้สวยวิ่งเลยคุณบิว ใสมาเลยเอาใสมาแล้วมันใสถึงข้างในไหมอะนะฮะต้องดูให้ชัดเจนนะครับไม่ใช่ข้างนอกใสเลยข้างในเปิดมาโหเนี่ยเม็ดอาร์คไม่มีเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับพี่ครับดูแต่รูปเฉยไม่ได้นะดูคลิปด้วยนะครับซื้อกับเพชรยนต์ซื้อขายกับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับซื้อกันอย่างสบายใจนะครับทุกคันผมตรวจสภาพรถให้ฟรีหมดนะครับตรวจโดยบริษัท third party หรือว่าธนาคารเนี่ยเขาส่งบริษัทมาตรวจเองเลยกับมือนะครับเพชรยนต์เราได้ที่หนึ่งประเทศนะครับรางวัล Champion of the Year ปี สองพัน ยี่สิบสี่ นะฮะตรงนี้การันตีคุณภาพแน่นอนนะครับสติกเกอร์ ลมยางนะครับชัดเจนนะครับนี่ สวยงามคุณผู้ชมครับอ่ะมาดูที่ออปชันฟังก์ชันภายในกันแล้วนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปครับเบาะเป็นหนังเรียบร้อยครับเดินด้ายสีขาวมานะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่เบาะหนังที่ทำเองนะครับเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวผมสปาให้อีกรอบนึงก่อนออกนะครับพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังครับ multifunction นะครับเป็นพวงมาลัยแบบ อี พี เอส Power ไฟฟ้านะครับระบบครับ Traction Control นะฮะการลื่นไถลการล้อหมุนฟรีมีให้เรียบร้อยนะครับระบบกุญแจนะครับจะเป็นกุญแจดอกไขนะครับเป็นรีโมทดอกไขแต่อันเนี้ยผมเอากุญแจสำรองมานะครับมันก็เลยไม่มีรีโมทนะสำรองจะไม่มีรีโมทนะครับแต่แต่กุญแจตัวจริงอ่ะมีรีโมทนะครับอันนี้แจ้งก่อนนะครับขึ้นมาบนตัวรถครับ เดี๋ยวขอเหยียบเบาะนิดนึงโอเคนี่ครับพวงมาลัยสวยๆนะสามก้านแบบนี้ไฮโซหรูหรานะครับ เสียบพวงมาลัยไป บิดกุญแจนะครับดูเลขไมล์ครับ แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย โลนะครับสตาร์ทเครื่องครับเปิดประตูไว้ให้ฟังเสียงเครื่องด้วย ทีเดียวชึ่งเดียวง่ายๆนะครับเลขไมล์ครับ แปดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับกับรถปียี่สิบนะฮะสบายๆนะครับใช้งานนี่ยาวๆนะครับก็เรียกว่าคุ้มค่าครับคันนี้ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อย บาทนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับเครื่องเสียง อ่ะผมลอง test ให้ดู อ่ะใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงก่อนเพราะว่าบางทีเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับจอกลางนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับเป็น หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับรองรับในส่วนของ ดี วี ดี ได้ครับอ่า Smart Device Link มีให้นะครับนี่ T-Link นั่นเองนะครับ ยู เอส บี เสียบได้ครับตรงนี้ฮะจะมี ยู เอส บี แล้วก็ช่อง อัก ให้ นะครับใส่แผ่น ดี วี ดี ได้พร้อมกับมีกล้องถอยให้แบบนี้นะครับเวลาถอยนะใครถอยไม่แม่นหรือว่าผู้หญิงขับรถ อาจจะระวังระแวงหรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็มีกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วในในรุ่นมิดนะครับเราก็สบายใจได้นะรถพวกนี้นะครับ แอร์ครับเป็นแอร์ระบบดิจิตอลออโต้ครับปรับแยกอุณหภูมิได้ในเรื่องของลมแรงลมแอร์นะครับก็กดปุ่มนี้เนาะเพิ่ม ลมเย็นเลยนะครับหรือว่าจะเป็นอุณหภูมิครับกดตุ่มด้านบนเนี่ยเพิ่มอุณหภูมิได้ อ่าแล้วก็หมุนเอาหรือว่าจะกดปุ่มออโต้ให้มัน run เองก็ได้นะครับได้เช่นเดียวกันนะครับ ระบบเกียร์ครับเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed ครับเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับมีในส่วนของเกียร์ที่เป็น manual ได้สับมาดีฮะปรับขวานิดนึงเป็นเกียร์ manual ละนะครับเป็นเกียร์ manual หมายถึงอะไรครับ change เกียร์เองครับไล่ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขึ้นไปนะครับเป็นเจ็ด speed นะครับตรงนี้ก็มีให้เล่นนะครับในเรื่องของใครอยากสนุก change เกียร์นะครับแต่ถ้าใครอยากไม่วุ่นวายครับก็สับมาฝั่งนี้ดีวิ่งยาวๆตลอดครับเดี๋ยวเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติเองอ่ะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายสำหรับ Vios นะครับเป็นรถที่เรียกว่าอึดถึกทนนะครับการใช้งานไม่ซับซ้อนนะครับระบบเครื่องยนต์ระบบเครื่องเกียร์ไม่ซับซ้อนทำให้ดูแลรักษาง่ายทำให้อะไหล่ถูกทำให้รถไม่มีปัญหาบ่อยนะครับนี่คือ Toyota Vios ครับอันนี้คือคือสิ่งที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานหลายคนเนี่ยที่ยังเลือก Toyota Vios อยู่ก็เพราะเรื่องนี้นะครับหนึ่งเลยราคาแข็งนะราคาเนี่ยซื้อไป ขาดทุนไม่เยอะต้องบอกแบบนี้นะครับรถเนี่ยซื้อไปนะครับไม่ค่อยมีปัญหานะครับถ้ามีเกี่ยวกับการเปลี่ยนของอะไรอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นของเหลวอะไรจุกจิกนะครับก็ไม่แพงนะครับเมนเทนแนนซ์ปีหนึ่งนี่บางทีถูกมากนะครับถ้าไปเทียบกับรถรุ่นพี่อย่าง Camry อะไรพวกนี้นะครับถูกกว่ากันเยอะเลยนะครับก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อหน้าห้องเครื่องครับจะได้เห็นโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมเรามาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันครับดูห้องเครื่องก่อนครับอันดับแรกเลยเครื่องยนต์ครับ Duo วี วี ที ไอ ฮะสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปด แรงม้าครับห้องเครื่องคือเดิมๆครับแห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับ mark สีตามคอท่อตามจุด spot ต่างๆนะครับมีให้เห็นครับสีเหลืองสีชมพูทั้งหลายนะครับเครื่องยนต์แห้งๆครับสนิทๆแบบนี้เลย สวยงามครับ เสียงเครื่องยนต์ก็เดินนิ่งๆนะครับตามสไตล์ Toyota Vios นะครับเครื่องยนต์สันดาปล้วน นะครับเดิมๆครับเบ้าโช้คฮะดูตรงนี้นิดนึง เบ้าโช้คเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้นะครับโครงสร้างรถเดิมๆครับเนี่ยเห็นไหมฮะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆสติกเกอร์มอกครับเนี่ยติดตั้งอยู่ครบถ้วนน็อตคานน็อตแก้มไม่มีรอยขยับนะครับน็อตฝาโปรงตัวในโครงสร้างนะฮะเหล็กเดิมๆครับไม่มีรอยคดรอยเบี้ยวอะไรนะครับที่สำคัญครับคุณผู้ชมฝากระโปรงฮะน็อตไม่มีขยับมีแต่รอยเปื้อนฝุ่นอย่างเดียวตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการให้อีกทีนึงนะครับเนี่ยฝาโปรงหน้าโตโยต้านะครับน็อตไม่มีขยับคานนะแก้มเดิมๆหมดเลยไล่ไล่มานะครับเนี่ยรูกลมๆคมๆคานไม่คดไม่งอไล่มาจนถึงตัวนี้นะครับคานด้านหน้าเดิมๆครับคานหน้าจะประกอบสามชุดนะครับ คานขวาคานกลางแล้วก็คานซ้ายนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับง่ายๆ แค่แค่ซ้ายขวามันเดิมเห็นไหมแค่ซ้ายขวาน็อตมันไม่ขยับเลยจบแล้วนะครับนี่ แก้มเกิมเดิมหมดทุกจุด สวยงามมากเบ้าโช้คเดิมๆครับ อ่ะหัวน็อตฝาโปรงฮะเหลี่ยมคมกิ๊บฝารถไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน คุณผู้ชมปียี่สิบน็อตไม่มีขยับเลยเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศครบถ้วนหมดทุกจุดนะครับสวยงามมากคุณผู้ชมนี่ซีลเล็บจิกเข้าไป เล็บจิกเข้าอ่าธรรมดาทั่วไปนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คันนี้นะฮะ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ ครับเลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน โลกับราคาที่ขายอยู่เพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับใครสนใจนะฮะรีบโทรมานะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะครับโปรโมชั่นดีๆมีให้นะครับดูคลิปผมโทรหาผม add ไลน์หาผมนะครับบอกได้เลยสนใจคันไหนนะครับเดี๋ยวผมจัดการดูแลให้เอาที่คุ้มที่สุดให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากเจ้า Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี ยี่สิบ คันนี้ไว้ด้วยนะฮะไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อย บาทใครสนใจเบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับยินดีให้บริการครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ